สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องObrovePawนะครับ อันนี้เป็นคลิปไฮไลท์นะ Perfect Deep ป๋าก็ตาที่ 3 เลยเพราะว่าไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็ได้ landmark มาพอดี ซึ่งมันดีมากเลยนะ landmark เนี่ย ถ้าได้ตอนแรกๆนะ แล้วก็ไม่โดนเผาไปก่อนนะเพราะว่ามันชอบโดนเผา แล้วเขาก็รีบมาตีเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องรีบขนาดนั้น เก็บไว้ฮิวน่าจะดีกว่านะ แล้วก็เผาไป1การ์ด แล้วเราก็จั่วได้เป็นเสา เสากับเมาไคนะ เราเลือกเป็นเสาดีกว่า เพราะว่า เมาไคนี่ถ้าลงไปเราไม่มีตัวลงต่อมันจะไม่เผา deck เพิ่มไง เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ turn หน้าก็ได้ เพราะว่าเรามีตัวคอร์ส1อยู่ สามารถใช้ด้วยกันได้ ก็เผาไปเรื่อยๆ บอกเลยว่า deep ไวแน่นอน มี landmark ตั้ง2อันเนี่ย ได้เวลมานะ แล้วเขาก็ลงทรอเดลมา ก็ถือว่า เจ็บอยู่อะถ้าปล่อย แล้วก็ลงไปครับ เมาไค ช่วยเผา deck แล้วก็ช่วยเอาตัวมากันได้เรื่อยๆ อันนี้เราก็ต้องปล่อยไปนะ ยอมเจ็บ เพราะว่า เอาไปกันมันไม่คุ้ม ปิ้ว แล้วก็เผา deck ต่อไปครับ เผา2 แล้วก็เผาอีก3อย่างไวอะ เผา deck เนี่ย deck เป็นขนมเลย เผาเป็นของเล่น แล้วก็ทำให้เมาไคช่วย level up เร็วขึ้นนะ แล้วก็เผาไปอีก2ใบ การ์ดดีด้วยนะ แต่ว่า โอ้โห เราก็ได้เสามาอีกใบนะ บอกเลยว่า perfect มาก เสา3อันบ้าไปแล้วอะ ได้ยังไง ได้ sea monster มาฟรีๆ3อันน่ะ โดยที่ค่าไล่แค่3
Who's on top of the bounty board today?
อันนี้เราเมาไคโดนดึงได้นะ แล้วก็ลงไปครับ ดูดเลือด ช่วยเผาด้วย เผาไวมาก เมาไคจะอัพแล้วอะ ฟิงฟิงฟิง แล้วก็มีเสาอีก เผาทีละ3 3 3 ตอนนี้ก็ดีฟแล้วอะ ไวขนาดไหน อาบาเลนช์ กวาดไป เหลือเมาไค กับเสา โอเคครับ เนี่ย อีกนิดเดียวเมาไคก็เวลอัพแล้วเนี่ย เผาไป1 ดีฟแล้วก็เป็น4 monster ตัวนี้ก็ดีอ่ะ มันช่วยเผา2แล้วก็สร้างอีก2ใบ ซึ่งทำให้เมาไค level up ไวขึ้น level up แล้วเนี่ยโคตรไว แล้วก็ได้แง้มๆมา แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เอาโคซิตี้ไป แล้วก็ sea monster อีก1ใบ แล้วก็ได้ตัวเผา แล้วเมาไข่ก็ level up ดูเด็กเขา ต้องบอกเลยว่าลาก่อน หมุนติ้วติ้ว วิ ดีฟแบบไม่ต้อง เมาใครเลย ไอ้ดีฟแบบไม่ต้องเมานอติรสเลย แบบเด็กเขาเหลือแค่นั้นแหละ เราก็ยังเผาอย่างไวเลย แลกปลาไข่มา เขาก็ลงเสามานะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ไปครับ ปลาแง้มๆ กินทอตเทิล งับ
How about another round?
เขามาตี เมาไข่เรา โอ้โห เรามีไวฟีดอยู่ รอดด้วยเมาไข่ <laughs> สุดยอด แล้วก็ จบแล้วครับ สวยงาม แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Triumphs.
We live.